สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันครับวันนี้ผมจะพาครับ ทุกคนก็มาทำ quest ใหม่ครับเป็นกิจกรรมใหม่แล้วกัน ประสบการณ์การเพาะปลูกนะครับก็ อย่าไปรับ quest ที่พายอนครับก่อนจะเริ่มคลิปในวันนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการเพาะปลูกเนาะเมื่อทำ quest เสร็จแล้วเราก็จะได้ เจ้าค้อนมานะครับ แล้วก็ของขวัญจากธรรมชาตินะ เดี๋ยวมันจะให้เป็น item หนึ่งก่อนนะเรากดใช้นะมันก็จะสุ่มเป็นของมาให้เรานะครับ แต่ที่แน่คือมันให้ค้อนมาแน่นอนเราไปทุบโพลิงนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับเราก็ ต้องเดินทางไปที่เมืองพายอนครับไปรับ quest ก่อนแล้วกัน ก็มี2วิธีครับ warp ที่คาฟ้ากับเดินไปนะครับ ก็วิธีนี้ผมก็จะเดินไปแล้วกันเดินไปหาคาฟ้านะครับ เพื่อ warp ไปดีกว่ามันเร็วกว่าเยอะครับ โอเคด้านบนนะฮะ ก็ระยะเวลาการทำ quest ก็ประมาณ14วันนะครับ ก็ไปทำกันได้นะ โอเคไปที่พายอนครับ โอเคแล้วก็รอโหลดแผนที่สักครู่นะครับ NPC ก็เหมือนเดิมครับคนเดิมเลย มาถึงเจอ quest เลยครับ อยู่ตรงหน้าเลยครับนี่ครับ NPC ผู้หญิงผมสีม่วงครับ เราก็ไปคุยนะครับอยู่ทางซ้ายมือเอง นี่ครับประสบการณ์การเพาะปลูกเนาะ ทำ quest ก็คุยไปเรื่อยไม่มีอะไรมากนะคุยไปก็จะได้ของมานะกดใช้ของ เดี๋ยวมี item ที่ไว้ใช้แลกครับอยู่ท้ายคลิปนะเดี๋ยวไปรีวิวกันนะครับว่าเป็นอะไร ก็เป็นกิจกรรมใหม่ครับเข้ามาวันนี้เลย โอเคไปทางด้านขวานะครับ อันนี้นะเนี่ยโอเค สัมผัสประสบการณ์อีเวนต์ปลูกข้าวนะครับโอ้โห มันคืออะไรครับปลูกข้าวโอเคไปดูกัน โอเคอ๋อเจอละอ๋อ NPC ผม สีแดงคนนี้นี่เองครับ โอเคเราก็กดไปเรื่อยครับคุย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 ไปเลย ไปเรื่อยนะครับไม่มีอะไรคุยอีกครับคุยไปเรื่อย ชื่ออะไรชื่อโลน่าล่ะโอเค คุยไปเรื่อยนะครับ ไปเราเข้าไปข้างในครับ เป็น แผงเพาะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคกดใช่ครับ โอเคครับมาเดี๋ยวขยับไปอีกหน่อยนึง ตรงจุดนี้หรือเปล่า โอเคครับเอาจอบมาเพาะปลูกนะครับผม ไป โอเคครับแทงเข้าไป เกือบแล้วล่ะ อ๋อบอกให้เก็บกวาด ก้อนหินนะ โอเคเหมือนเราต้อง ไปทิ่มก้อนหิน อ๋อมันไม่ขึ้นมา ต้องจิ้มไปให้โดนครับ โอเค ยังไม่หมดนะเอ้ยหมดยังวะ โอ้ยังมีอีกนะครับผมโอเคมันเพาะปลูกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีหินอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราหมุนกล้องให้ดีหน่อยเหมือน มุมกล้องมันจะไม่ค่อยโดนโอเคเรากดละเฮ้ยมันกดไม่โดนโอเค อ่ะโอเคครับอีกทีนึงไหม อ่ะหมดแล้วโอเคเรียบร้อยครับกลับไปคุย NPC คนเดิมครับ โอเคครับผม อ่ะประสบการณ์การเพาะปลูกครับกดคุยเลย มันน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เรียบร้อยครับได้อะไรอะ ไอเทมมา1ชิ้นนะครับมันคือสมุดอะไรวะเนี่ย ปลูกสารานุกรมนะครับนี่ไงบอกว่า เมื่อคุณเปิดใช้งานครับคุณจะได้ food voucher 1อัน แล้วก็ job potion นะครับแล้วก็โซ่นะครับคูณ4แล้วก็ polling ghost มาเลเซียแล้วก็ของขวัญธรรมชาติครับ ที่แน่ๆคือได้ค้อนมา1อันนะครับทุกครั้งแล้วก็นี่เนี่ยได้อันนี้มานะครับนี่ของขวัญจากธรรมชาตินะครับ โอเคครับนี่แหละอันนี้แหละที่มันจะเอาไว้ใช้แลกของนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปทุบโพลิ่งก่อนแล้วกันผมได้มาค้อนหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยมีรับรางวัลด้วยครับรับของด้วยครับ โอเคครับได้Mastery Chest มานะครับ1กล่องนะครับผมไปเปิดรับของได้โอเคทุบไปเลยครับ โอเคตอนนี้ค้อนผมหมดแล้ว ได้จิตวิญญาณสีม่วงมาครับ30ชิ้นครับโอเค อ่ะหลังจากนั้นครับเดี๋ยวเรากลับไปที่NPC คาฟ่าก่อนเดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับไปที่เมืองพอตาล่านะครับ เพื่อที่จะเอา ในส่วนของขวัญจากธรรมชาติครับ เอาไปแลกของกันแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้กี่ชิ้นนะครับ อาจจะ2ชิ้นหรือ4ชิ้นก็ได้ตอนนี้เราได้แค่ชิ้นเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าของขวัญจากธรรมชาตินี้เอาไปแลกอะไรบ้างนะครับ โอเคกดบริการ teleport นะครับผม อ่ะไปที่พอนเทล่าครับ เรียบร้อย เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับมาที่พอนเทล่าแล้ว โอเคครับหลังจากนั้นครับก็ อ่ะเราหาไม่เจอแล้วเดี๋ยวเรา ตอนนี้โอเคเราใช้หมดละ เราไปที่ item แล้วกัน แล้วก็กดเลือกไปตรงใช้นะครับโอเคเดี๋ยวมันจะพาเราไปหา NPC ครับที่ใช้แลกของนะจากกิจกรรมนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงกล่องนี้ครับกล่องขวัญสีแดงเองในแผนที่นะครับคนนี้เลยครับ อ่ะเรากดคุยครับ โอเคนี่ครับมันมีตะกร้าสะพายหลังหมีแพนด้านะครับ โอเคโอ้ต้องใช้4อันนะครับ เรามีแค่1โอเคเราต้องทำ quest อยู่4วันนะครับ แล้วก็มาแลกเจ้าตะกร้าสะพายหลังหมีแพนด้าได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้รีวิวดูแล้วกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็คุณสมบัติของตัวมันเป็นยังไงบ้างผมคิดว่าน่าจะเป็นหลังนะฮะ น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ ใส่ทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า status ของมันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ อ๋อถูกธาตุ plant นะครับ damage บวก 3% แล้วก็ถูก monster เผา plant damage -3ไว้ ใช้เกี่ยวกับ ธาตุ plant นะครับแล้วก็ ใช้4อันแล้วก็ถ้าฝากคู่มือก็ MDEF บวก3เนาะรางวัลปลดล็อกไม่มีนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรากดดูรีวิวกันหน่อยแล้วกันถ้าเกิดใส่แล้วมันน่ารักประมาณไหนนะครับ เนี่ยไอ้ทั้งด้านหลังอ๋อประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็น่ารักไปอีกแบบนึงครับประมาณนี้เลยก็มาแลกกันได้นะฟรีๆเลยทำคลิปประมาณ4วันก็จะได้ละ ประมาณนี้ครับเจ้าหมีแพนด้าครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone ครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับสวัสดีครับ